สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนออกกำลังกายลดพุงหมาน้อยไม่ใช้อุปกรณ์ออกง่ายๆที่บ้านสำหรับคนที่มีปัญหาปวดขาปวดเข่านะคะน้องแบมจะมาแบ่งปันการออกกำลังกายลดหลีกเลี่ยงการปวดเข่าปวดขานะคะเนาะหลายๆคนก็อยากจะลดพุงหมาน้อยลดหน้าท้องแต่ด้วยอายุก็เพิ่มขึ้นอายุเยอะก็จะมีปัญหาในการออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะทุกคนแต่วันนี้น้องแบมจะมาแบ่งปันนั่งออกกำลังกายลดพุงหมาน้อยเราไปดูว่าท่าไหนนะคะทุกคนนี่ทุกคน น้องแบมเป็นคุณแม่ลูกสองมีปัญหาพุงหนาต้นขาใหญ่ไขมันเซลลูไลท์ที่ขาที่พุงสะสมมานานหลายปีทำให้ลดยากแต่วันนี้เรามาดูท่าออกกำลังกายท่าแรกนั่งออกกำลังกายลดพุงนะคะทุกคนท่าแรกเราไปดูเลยนะคะมาเป็นท่าอะไรนะคะทุกคนขาท่านี้เลยท่านี้เลยนั่งนะคะทุกคนอ่ะนั่งนั่งทำแบบนี้ทำหลังตรงนะคะทุกคนทำหลังตรงทำยี่สิบครั้งนะคะหลีกเลี่ยงการปวดเข่าปวดขานั่งลดพุงก็ลดได้เกร็งหน้าท้องทำหลังตรงอ่ะไปเลยยี่สิบครั้ง หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบมาเรามาต่อท่าที่สอง ท่าที่สองก็ได้พุงหมาน้อยได้เอวด้วยลดห่วงยางลดรอบเอวด้วยนะคะทุกคนค่ะอ่ะไปยี่สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อท่าที่สามนอนลดพุงหมาน้อยทำง่ายๆสำหรับคนที่มีปัญหาเข่ากับขานะคะทุกคนมาทำท่านี้เลยอ่ะนอนราบไปกับพื้นยกเข่าขึ้นมาสลับข้างกันนะคะฮึบ อ่ะเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะทุกคนเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยมา ฮึบ ทำสลับข้างกันไปมานะคะทุกคนอึบ เกร็งหน้าท้องไปด้วย ท่านี้ดีมากนะคะทุกคนอ่ะท่าที่สี่ท่าต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบท่านี้เราจะไม่ปวดหลังไม่ปวดเอวแต่สำหรับคนที่มีปัญหา ปวดเข่าปวดขาเลือกทำสักท่าใดท่าหนึ่งเลยนะคะทุกคนค่ะแต่ถ้าทุกคนอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีทุกคนอย่าลืมทานโปรตีนก่อนออกกำลังกายและหลังออกกำลังกายทุกครั้งนะคะทุกคนค่ะเนาะเพื่อลีนไขมัน ลดเพิ่มความกระชับให้กับหน้าท้องสัดส่วนของเรานั่นเอง